สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาพี่ๆมารีวิวงานที่พี่ลูกค้าสั่งทำไว้นะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากได้ใบตายด้ามยาวนะครับ อืม ผมก็เลยจัดให้นะครับ นี่ ประมาณนี้ ดู โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวขนาดกันก่อนเลยนะครับ จากปลายมีดตรงนี้นะครับ ถึงตูดด้ามตรงนี้นะครับ ยาว ยี่สิบสามเซนติเมตรนะครับ ส่วนความยาวของใบมีดนะครับ จากตรงนี้จากจากปลายมีดตรงนี้นะครับ ถึงคอมีดตรงนี้นะครับ ยาว ห้าจุดห้าเซนติเมตรนะครับส่วนความกว้างของใบมีดนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้กว้างสุด สองจุดแปด เซนติเมตรนะครับ ส่วนความหนาของใบมีดนะครับ ก็จะหนาประมาณ หนึ่งจุดแปด มิลนะครับอืมประมาณนี้ แล้วก็ตัวใบมีดของเรานะครับ ก็จะเป็นใบมีด เอ็น หกเก้าห้า นะครับ คุณสมบัติก็คือเป็นสแตนเลสต้านสนิมอย่างดีเลยนะครับ อืมสนิมแทบไม่ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็การเปิดคมของเรานะครับ ก็จะเปิดคมสุดทั้งใบมีดเลยนะครับ เพื่อที่จะให้พี่ๆสามารถตัดขั้วทุเรียนได้ลื่นขึ้นแล้วก็ประหยัดแรงนะครับ เราไปดูขนาดตัวด้ามของเราดีกว่านะครับ ตัวด้ามของเราก็จะ ยาวนะครับ จากตรงนี้นะครับ ถึงท้ายด้ามตรงนี้นะครับ ยาว สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ส่วนความหนาของด้ามนะครับ ก็จะหนาหนาสุดนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้หนาสุด สิบสาม มิลนะครับ หรือ หนึ่งจุดสาม เซนนะครับ เราจะ slope ด้ามนะครับ เพื่อที่จะให้สามารถใช้ ตรงนี้เป็นที่เคาะทุเรียนน้ำหนักไปอยู่ตรงนี้นะครับ อืม จะได้เคาะได้เสียงที่ดีมากที่สุดนะครับ ส่วนตาไก่นะครับ เราก็จะย้ำตาไก่สองตัวสองฝั่งเลยนะครับ ย้ำอย่างแน่นเลยนะครับ นี่ตรงนี้ไม่โยกไม่หลุดแน่นอนนะครับ ใช้เคาะไปได้เลยนะครับ และตัวด้ามของเราก็จะเป็นด้ามเขาควายเขาควายดำนะครับ นี่เราจะทำแบบใสเลยนะครับ ใสกิ้งเลยนะครับ เห็นไหมครับ อืม ซึ่งเหนียวมากแข็งแรงมากๆเลยนะครับ อืม เดี๋ยวเราไป test ความคมกันดีกว่านะครับ ว่าจะคมขนาดไหนนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะตัดกระดาษให้ดูเลยนะครับกรีดกระดาษให้ดูนะครับ นี่ประมาณนี้ นี่ คมมากๆเลยนะครับ เวลาใช้ก็ระวังด้วยนะครับ อืม ประมาณนี้ แล้วก็เวลาเลิกใช้งานนะครับ เราก็มีปลอกให้ด้วยนะครับ นี่เพื่อความปลอดภัยนะครับ อืม แล้วก็สวยงามนะครับ นี่ก็ไม่หลุดนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามมีดตัดทุเรียนอาตี๋ด้วยนะครับ ก็เราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ พัฒนาไปจนพวกพี่พอใจกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ